โอ้ย ในที่สุดพวกเราก็จัดการเสร็จสักที ดูดิ ไหม้เป็นปตะกอตะกะลาลอเฮ้ยไม่ใช่ ดูดิ ตายแบบสมบูรณ์ พวกเราไปจากที่กันเถอะไป เฮ้ยเดี๋ยวฉันฆ่ามันให้มันเสร็จสมบูรณ์เสร็จสำรวนก่อน เดี๋ยวเผามันไป เดี๋ยวเผาแบบเผาให้สิ้นซากไปเลย จะได้ไม่ต้อง เผาเข้าไปไม่รู้อะ เผาไป เผาให้เป็นให้ตกนรก เฮ้ยไม่ใช่ ขอให้วิญญาณไปสู่สุคติ เฮ้ยฟ้าก็มาสดใสเลยว่ะเพื่อน เฮ้ยฟ้าก็มาสดใสเลย โอ้ย แค่นี้ก็มันน่าจะตายแบบสมบูรณ์แล้วละมั้ง ฉันว่าแล้วพวกเราไปกันเถอะ ฉันว่ามันตายแบบสมบูรณ์แล้วล่ะ ดูดิฟ้าก็มาสดใสแล้วล่ะ เฮ้ย ไปเถอะไป เมียว วิฮิ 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 โอ้โหนี่แกคิดแล้วว่าฉันจะตายแบบของแท้ เฮ้ยฉันว่านะแบบนี้มันผิดปกติเกินไปนะไม่ต้องผิดปกติหรอก เดี๋ยวโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวฉันเผาให้เรียบเลยเดี๋ยวคอยดู ปืนไฟมี ลูกกระสุนไม่จำกัด มันมีกระสุนจำกัดไม่ใช่เหรอเออนะ เรื่องมาแต่งขึ้นมาแบบเนี้ยโอ้รอด้วยรอด้วย แกไม่รู้อะไรหรอกว่าฉันยังไม่ตาย ลูกน้องเคลื่อนที่ฉันซะ ปิดฐานทัพพวกนี้ให้หมด เลื่อนฉันไปอยู่ด้านหลังด้วย ตรงนี้หวาดเสียวเกิน อ้าวเอ้ย เขียน เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแต่ก็ช่างมันเถอะ ไป ไปกันเถิดไป โอ้เฮ้ย ดีมากเลยพวกลูกน้อง ของข้าฉัน ไม่ผิดหวังกับพวกแกจริงๆ เลยนะพวกโรบอท เฮ้ยเพื่อนไม่ไฟก็มาดับเลยเดิม ชิตเท่ ทำไมวะเฮ้ยไฟมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ย ว้าวัดดี แย่ต้องตายละ ฉันก็เผาแกได้เนี่ย เอาเฮ้ยย่างสดไม่ได้นึกว่าจะได้กิน แก้วมังกรซะแล้วฮ่าฮ่าแกไม่ได้กินฉันหรอก เฮ้ย ฉันว่านะต้องไปเข้าไปต่อยอย่างเดียวอ่ะ ฮ่าฮ่าก็เข้ามาสิ ทำได้จริงก็เข้ามา นี่นะ เฮ้ยไอ้นี่มันร้อน มันร้อนมากเลยล่ะ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกก็จะได้ไปมิติอื่นแล้วฉันก็จะฆ่าแกไปมิติอื่นเลยก็แล้ว นี่แน่ ฉันไม่ให้ไปหรอกเลยวัดจัดการแล้วเพื่อน คู่ เคโวเค เอือก ตกลงมาฟาดหัวพื้นตายชัวร์ เอือกไม่ตายหรอกเว้ย อ๋อยังไม่ตายโกยังไม่ตายโกครับมี จัดการเลยเพื่อน ต่อยหน้าเราให้ โอ้ยใช้อะไรไม่เป็นไรนี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นเถอะ มาเริ่มแหกแล้ว อีกนิดเดียวนี่แน่ สลบกับพื้นเลย เฮ้ยนั่นปืนพามาของฉันนี่หว่า เฮ้ยเพิ่งกลับมาเฮ้ย โอ้โหไม่ได้เจอกันแสนนาน เฮ้ยนายเจอปืนพลาสมาแล้วเหรอ ใช่แล้วนะขอยิงอีกทีเพื่อซ้ำศพ นี่แน่กระดูกหายไปครึ่งโครงเลย เฮ้ย แต่แบบนี้มันแปลกๆเนี่ย เฮ้ยเช่ เช่เช่ มาจากไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยมาจากไหนวะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะพาเราไปไม่ตื่น กดเผาโอ้ยโอ้ย เอาแบบนี้ใช่ไหม นี่แน่โอ้โหยิงไม่โดนอีก เอ้ย ว้าว เกกล้าบิดขาให้เหรอเนี่ย อ่าฮะ นี่แน่ คือ นี่แน่ ช็อกโกแลตเต้ หน้าแหก ขอเผาหน่อยแล้วกัน นี่แน่ไปแก้วมังกรย่างไปเลย ลืมฉีดยา เอ้ย นี่แน่ยิงซ้ำศพ เฮ้ย ฉันว่านะมีอะไรแปลกๆอยู่ด้านหน้าเราล่ะ ฮะ หมายความว่าไงนะ เฮ้ยมันหายไปแล้วด้วย เฮ้ย ฉันว่านะไปดูที่นั่นหน่อยดีกว่า ได้สิ โอ้ยแต่เขียนฉันปตกรไปหมดแล้ว ฉันว่าที่นั่นมันมีอะไรผิดปกติวะ เฮ้ยมันกลับมาเช้าเรียบร้อยแล้วว่ะ เฮ้ยเราเดินทางไปกันเถอะไป เราเดินทางไปกันต่อเถอะ ไป โอ้ยก็หยุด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  stop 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 ไอ้นี่อะไรนะเนี่ย เปิดประตูเดิมอีกแล้วเหรอวะ โอ้โหไม่รู้ซะแล้วความร้อนทำให้ประตูพังลงได้ โอ้โห แสดงว่ามันยังไม่ตายนะ เพียงโอ้ย ม่วง ฉันว่า เอ๊ะมีคนบุกรุกจะเข้ามาทำร้ายน่ะ ว้า โอ้ยหุ่นยนต์เหรอหุ่นยนต์เหรอ นี่แน่ คาราเต้ ถีกหน้าเขาให้ตุยเย่ทันทีครับ เฮ้ยไอ้นี่ มึงกล้าทำเพื่อนฉันนี่แน่เผาเขาให้เฮ้ยไอ้พวกนี้มันเป็นหุ่นยนต์มัน เผาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย แบบนี้ไม่ได้การแล้ว ต่อยหมัดอย่างเดียวอะ เพื่อนไอ้นี่มันทำอะไรไม่ได้เลยต่อยเข้าไป ต่อยที่หน้าหัวมันเนี่ย เอ้ย โอ้ย โอ้ยแกทำอะไรเพื่อนฉัน นี่แน่อ้าว ยิงไม่ได้ โอ้โหย เออ นี่นะ ฉันยิงแทนดีกว่าไหม อ่าฮะฉันจะทำให้แกตายไปแบบทรมานนี่แน่ เออ เฮ้ยเพื่อน ไงนะ แกทำอะไรนะวิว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  วิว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  ลอยเข้ามาถีบ หกหลังก็ให้นี่ไง ตุยสินี่แหละตุยก็ให้แต่ฉันยืนไม่ได้ โอ้ยฉีดยาเซรุ่มมันยังเนี่ย ไอ้พวกนี้ ดำเป็นปตกรไปหมดแล้วโอ้ เฮ้ยไม่ว่าเราจะบุกเข้าไปด้านไหนก็เถอะ แกลืมฉันอีกคนนึงเหรอ นี่นะ ไม่นะ เอ้ยกูกระดูกหักง่าย โอ้โห ไปเคลี้ยงเลยดีกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรเปิดโอกาสโจมตีด้านหลัง โอ้ยแกจะทำอะไรอ่ะ ก็ทำแบบนี้ไง ตุยเย่ ของแท้ อ้าวหายไปแล้ว มิว เฮ้ยฉันว่านะมันมีอีกด้านหน้าฝูงหนึ่งว่ะ เอ้ยฉันได้เห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ย ด้านหน้ามีอีกตัวมีอีกฝูงเหรอ แต่ว่าฉันก็ฉีดยาเซรุ่มก่อนอันนี้ฉีดให้นี่ไง ฉีดยาเซรุ่มกันก่อน มี กำลังรักษา โอ้รักษาได้ดีมาก ไปกันเถอะไป ยังไงก็ต้องแขนหักกันแล้วไปวิว ทีออสคอนโทรล ในที่สุดแกก็จะมาถึงสินะ ฉันรอพวกแกมันยังเนิดนานเลยแล้วนะไม่ถึงแม้ถึงจะ รอวันเมื่อวานก็เถอะ ได้ถึงเวลาฆ่าพวกนั้นตามปฏิบัติคำสั่งของหัวหน้า ไปกันเถอะพวกเรา วิว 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 ไอ้นี่มันตายโค้งไม่ใช่ตายโค้งเท่แต่มันตายโค้งปลอม นี่นะเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บอสใหญ่มันตายโค้งปลอม ใส่กะโหลกใส่เขา โอ้ย แกต่อยใครนะ นี่แน่ นี่แน่ชัดหน้าแล้วเพียงให้ แกทำอะไรเพื่อนฉันน่ะ นี่นะ เพื่อนแกไม่รอดแล้วนะ เฮ้ยแต่แกทำอะไรเพื่อนฉันน่ะ นี่แน่ เสร็จจูน โอ้โห เพียงตัวนี่ว่า แกลืมฉันแล้วเหรอเนี่ย แกลืมฉันแล้วเหรอฉันอยู่นี่นะ โอ้โหแขนหักเปล่า ว่าจะต่อยล้มทีเลย แปลกๆก็แนวหุ่นตัวด้านหน้าเรามันไม่ขยับเลย ขอจัดการไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน ถ้ามันไม่ขยับก็เสร็จโจร เฮ้ยไอ้นี่ <laughs> แกก็สู้ฉันไม่ได้นี่แน่ ฮัลโหลเพื่อนไปดู แกทำไร ทำไร ทำไร ฟุ้ง ชักหน้าตบเข้าให้ ตบเข้าให้เฮ้ยมันหายไปอีกแล้ว หายไปตลอดเลยเหลือแค่ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยบอสยิงบอสคิงหาย บอสมันหายไป โอ้ บอสมันหายไป คืออะไร คืออะไรถามก่อนเฮ้ย บอสใหญ่หายไปคืออะไร โอ้ เฮ้ยใครยิงเราวะ เฮ้ย เฮ้ยใครยิงเราวะ ฉันเองไงล่ะเจ้าพวกเมลอน ไอ้ดีศัตรูเจ้าก็จะเดิม ฮ่าฉันจะเอาเด็ดหัวพวกเองออกมา เฮ้ยแล้วบอกนะว่ามันจะเอาไปสู่มิติอื่น ฮ่าฮ่าพวกแกยังไงก็ยืนไม่ได้อยู่แล้วนะตุยยี่คงเท่เถิด นี่แน่ต่อย ต่อยต่อยเขาให้ ต่อยเขาให้โอ้โหหน้าแดง หน้าเป็นสีเลือดไปเลย เฮ้ย แน่แน่ แค่นี้ก็น่าจะสำเร็จแล้วนะเนี่ย เอาละเอาละได้ถึงเวลาแยกหัวของพวกเองนี่แหละดึงออกมาเลย แล้วก็เอาตัวเราออกไปด้านหน้า นี่แน่ นี่แน่ฮ่าฮ่า คราวนี้ฉันก็เด็ดหัวพวกนายสองคนได้แล้ว เอาหัวหนึ่งมาโอ้โห น่ากินดีจังเลยนะเนี่ย แต่ว่าไว้คราวหลังแล้วกัน ในที่สุด <laughs> โอ้ เพียงเอา ลืมไปว่าประตูมันนั้น เดี๋ยวเดินเข้าไปก็ได้วะ ลืมไปว่าประตูอยู่หน้าสุด ประตูพิเศษ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ขาหัก ขาหักมาลงมาเลย เฮ้ย เพื่อนเป็นไรเนี่ย กลับลงมาขาหักเลยเหรอ โอ้ย ฟื้นตัว โอ้ ทีนะ แผลมันฟื้นตัวเร็ว เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย มันด่านมรณะเลเวล 6 แล้วเนี่ย เฮ้ย